เรามาแอบดูกันนะคะในออฟฟิศ วันนี้พี่บอยอยู่ร้านไหมเอ่ย อ้าววันนี้CEO อยู่ค่ะ
อยู่จ้าอยู่จ้าวันนี้ปีใหม่จ้า
พี่ฝ้ายคะลูกค้าบอกว่าจะมาหน้าร้านเราจะมาได้ยังไงคะพี่
โอ้โห ดูในพิกัดเลยลูกค้า
ไม่ได้
search เลยค่ะ BOYBIKESHOP ภาษาอังกฤษ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นเลย
ลูกค้ามาจากหนองฉางบอกว่าของถูกมากมาทางมาง่ายมากแต่ลูกค้าบางคนบอกมาทางมายากมาก
ตอนนี้เหรอ มีลูกค้าอยู่ปะ
ใช่ค่ะ
ทำได้ไหนเนี่ย
ลูกค้ามาจากไหน
หนองฉางค่ะพี่พาสามีมาช้อปปิ้ง
ไม่รู้ป่ะ
<laughs> นี่
เดี๋ยวรอดูลูกค้าจะได้อะไรนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ใช่ เลือกของอยู่ค่ะ
โอเค
นี่อยู่ร้านนะคะมาได้ใช่ไหมพี่บอย
อยู่ร้านค่ะวันนี้อยู่ร้านค่ะมาได้เลยค่ะ
อ๋อ
พร้อมบริการเดี๋ยวให้น้ำขิงถ่ายคลิปให้วันนี้
โอเคค่ะ นี่นะคะใครที่อยากมาหน้าร้านมาได้นะชิวหน้ามีแทบทุกรุ่นเลยนะคะนี่มีมากมายหลายตัวนะใครที่สนใจนะคะหรือว่าใครที่อยู่ใกล้กันมาหน้าร้านได้เลยนะหรือใครนะคะที่อยู่ไกลนะคะพี่สั่งทางผ่านเพจได้นะ